บางบัวทอง รับประทานอาหารค่ำ โฟมไง
ไม่ มันเป็นกระแส ไม่รู้ ไม่รู้
เออ ทำไมมันดังอย่างวะ
โนเนมปะ
บอลเจ็ดสีเหรอ
ไม่ แต่ปีนี้
อ๋อ อ๋อ นะเห็นตอนมันดังแล้ว อัดฉีดกันเป็นล้านๆ ส้มตำข้าวโพด นี่อะไร ปอเปี๊ยะ กุ้งเผา กุ้งเลี้ยงนี่แหละ
ได้ยัง
กุ้งแม่น้ำนะ เถียงกันน่าดูเลย กุ้งเลี้ยงกุ้งแม่น้ำเนี่ย ก็กุ้งก้ามกรามอะ เขาเรียกกุ้งแม่น้ำ ที่จริงมันกุ้งเลี้ยงนี่แหละ เข้าใจยัง ถ้ากุ้งทะเลก็คือกุ้งขาว
นี่เส้นหมี่
ทั้งๆ ที่มันก็กุ้งเลี้ยงเหมือนกัน แต่เขาเรียกกุ้งแม่น้ำ น้าเคยถามที่ร้านไงว่า บอกกุ้งแม่น้ำกุ้งก้ามกรามไม่เหมือนกันเหรอ เขาบอกกุ้งเดียวกัน แต่เรียกไม่เหมือนกัน แต่มันเป็นกุ้งเลี้ยงทั้งสองอย่าง จะไปเอากุ้งแม่น้ำที่ไหนมาขนาดนี้
ไม่ เอาไปแทน ไม่ได้อะไร ไปเรียกมันก็หมู่บ้าน ฮะ
อยู่กับโน่
เขาหิว เขาหิว เขาหิวอยู่ เขาสั่งนี่
เออ เขาบอกกำลังหิวเลย หิวตั้งแต่ 5 โมงแล้ว นี่ 6 โมงแล้ว
ที่เชียงใหม่อร่อยสุดแล้วหอยอะ
แต่กินได้หอยหวานนางรมชมว่าสะอาด ต้องหอยกะจี้ลี่ที่มหาชัย